When it's black, take a little time to hold yourself. Take a little time to feel around before it's gone.
การเลือกรับประทานพืชผักมากกว่าการรับประทานเนื้อสัตว์นั้นเป็นสิ่งที่ดีกับสุขภาพร่างกายของเรามากค่ะ จากการวินิจฉัยทางการแพทย์ค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าจากการสุ่มตรวจพืชผักนะคะ ทั้งจากแผงตลาดสด และจากห้างสรรพสินค้า พบว่ามีพืชผักกว่า เจ็ด ชนิดด้วยกันที่รับประทานเข้าไปแล้ว อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ เพราะอะไรน่ะหรือคะ พักสักครู่นะคะ แล้วจะกลับมาขยายความให้ฟังค่ะ
Time to be alone, alone, yeah. I won't let
จากที่กูได้พูดค้างไว้ในตอนต้นนะคะ คุณผู้ชมเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาค่ะ ได้มีผลวิจัยจากการประชุมวิชาการ พบว่าในการสุ่มตรวจพืชผักนะคะ ทั้งตามแผงผักในตลาดหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าค่ะ ผักเหล่านี้นะคะมีการปนเปื้อนสารเคมีทั้งสารกำจัดศัตรูพืช และก็สารเคมีเร่งการเจริญเติบโตด้วยนะคะ ซึ่งก็มีอยู่มากในผักทั้งหมด เจ็ด ชนิดด้วยกัน และผักเหล่านี้ก็เป็นผักที่เรานั้นนิยมรับประทานค่ะ ทางเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือไทยแพน Thailand Pesticide Alert Network ได้มีการสุ่มตรวจผักมาตรฐานการปนเปื้อนสารเคมีในผักทั้งจากแผงผักในตลาดสด ผักที่ติดตราของห้างสรรพสินค้าทุกห้าง รวมทั้งตามรถเร่ นำผักที่ได้ทั้งหมดไปวิเคราะห์หาสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตกค้าง ที่ห้องปฏิบัติการของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข มีสารเคมีอันตรายอยู่ในรายการเฝ้าระวังของกรมวิชาการเกษตรในผัก เจ็ด ชนิด ซึ่งเป็นผักที่นิยมบริโภคกันทั่วไป ประกอบไปด้วยกะหล่ำปลี คะน้า ถั่วฝักยาว ผักกาดขาว ผักบุ้งจีน ผักชี และพริกจินดา ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องของฝนฟ้าอากาศ ส่งผลกระทบในผลการผลิตทางการเกษตร
I've been Sleeping out.
จึงทำให้มีการใช้สารเคมีเร่งให้ได้จำนวนมากตามความต้องการของผู้บริโภค ก็เลยทำให้เกิดการตกค้างของสารเคมีมากกว่าปกติค่ะ และหากได้รับเข้าร่างกายบ่อยครั้ง ก็จะสะสมจนก่อให้เกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
Girl, ah, when she touches me, I'm wishing that they were your hands. And when I'm with her, it's only about the sex.
หลายคนที่ซื้อข้าวทานจากนอกบ้านนะคะ ฟังแล้วก็อาจจะตกใจค่ะ เพราะว่าไม่มีทางรู้ได้เลยนะคะ ว่าร้านไหนจะล้างผักสะอาดก่อนนำมาปรุงค่ะ วิธีแก้ง่าย ๆนะคะ ก็คือการหลีกเลี่ยงอาหารที่มีส่วนผสมของผักพวกนี้ค่ะ นั่นก็คือกะหล่ำปลีคะน้า ถั่วฝักยาว ผักกาดขาว ผักบุ้งจีน ผักชี แล้วก็พริกจินดาค่ะ ส่วนใครนะคะที่ทำกับข้าวทานเองที่บ้าน อันนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็แค่แช่ผักในน้ำให้นาน ล้างผักให้สะอาดกว่าปกติ แค่นี้นะคะเราก็จะสามารถหลีกเลี่ยงสารพิษได้แล้วล่ะค่ะ เรื่องนี้นะคะไม่ได้เอามาพูดให้คุณผู้ชมตกใจ แต่ว่าอยากให้รู้ไว้เพื่อระวังตัวค่ะ กู๊ดเป็นห่วงนะคะ สวัสดีค่ะ
She ain't you, no, she ain't, she ain't you, no, she ain't, she ain't you, no, she ain't, she ain't you, no, she.